เอ๋เยเสื้อชมพูมาทักทายพี่ๆอีกแล้วค่ะ สาเหตุที่ทักทายเป็นเยเสื้อชมพูก็คือว่า พรใส่เสื้อตัวเดียว แล้วพี่ๆก็ชอบทักว่า เฮ้ยไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อบ้างหรอเมื่อไหร่ก็ใส่แต่เสื้อตัวเนี้ยเป็นอะไรอะไม่ว่าจะไปเที่ยวอยู่บ้านอยู่ร้านทำอะไรก็ตามก็จะใส่เสื้อตัวนี้ซึ่งความจริงเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อร้านนะคะและด้วยความที่พรไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยแบบปีหนึ่งซื้อเสื้อผ้าใหม่สักตัวหนึ่งสองตัวประมาณนี้คือไม่เกินนี้เลยก็เลยใส่เฉพาะเสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆก็สั่งทำมาหลายตัวนะคะแล้วก็ใส่สลับไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ใส่ซ้ำทุกวันนะคือใส่ซักทุกวันนะคะแค่มันเหมือนกันเฉยๆมันก็น่ารักอยู่นะ เดี๋ยวนี้จะเอาบรรยากาศหน้าร้านมาให้พี่ๆดูนะคะซึ่งวันนี้ก็คืออากาศครึ้มเมฆครึ้มฝนมากๆเมื่อกี้ก็ลงเม็ดตกไปแล้วแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หยุดไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะตกมาเพิ่มอีกไหมเดี๋ยวมารอลุ้นพร้อมๆกันว่าฝนจะตกไหมจะขายดีหรือเปล่า
10 บาทถุงหนึ่ง แล้วก็20 บาทแต่เอาสีนี้อย่างเดียวสีนี้ใช่ พี่ปุ๋ยเขามีแต่กล้วยกับไข่เต่าอ่ะเนี่ยมันไม่ยังไม่สุก โอเครวมกัน20เนาะ กล้วยกับไข่เต่ารวมกัน20ใช่ไหม เพราะมัน เออโอเค เออโอเค
อันนี้30แล้วก็กล้วยไข่เต่า
ใช่กล้วยกับไข่เต่ารวมกัน20รวมกับใส่ถุงรวมกับไอเนี้ยไข่เต่า10 บาท
ค่ะ
เอาคู่นี้
แล้วก็เอาคู่นี้20
แยกถุงหิ้ว
ใช่อันนี้แยกอันรอบหลังนี้แยก อ่ะอันนี้รวมกัน แล้วก็เอานี่20
แยกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แยกเหมือนกัน
ทั้งหมดเท่าไหร่
เดี๋ยว20 40 60 80 90 บาท
90ถูกแล้ว
แกน
ได้ งงไหมพี่ถ้าถือรวม
ไม่งงใช่
ไม่งง
ไม่งงอะไม่งง
ขอบคุณค่ะ
แกนให้ชอบไปตบกันเองชอบแย่งกันเอง
ขนมหน้าร้านยังทอดมาไม่ครบเลยพรยังยืนปั้นขนมอีตู้อยู่เลยแต่ฝนตกลงมาอีกแล้วนะคะตอนนี้ ฝนลงเม็ดอีกแล้วอ่ะ พอใจเนาะ ตกแต่เช้าเลยนี่เพิ่งจะ7 โมงยังไม่7 โมงดีเลยนะคะ6 โมงกว่าตกแล้ว อย่างละ20ค่ะใส่ถุงหิ้วรวมได้ไหมคะพี่ วันนี้กล้วยพออร่อยนะ
พี่เอานี่20 บาท อันนี้สองอันนี้รวมกันได้ไหม
ได้รวมกันค่ะ รวมกัน20แยกถุงให้นะ เป็น80 บาท มีลูกค้าสั่งขนมใส่กล่องแบบนี้นะคะกล่องละ50 บาท1กล่องแล้วก็ใส่ถุง20 บาท1ถุงเดี๋ยว8 โมงมารับพรจัดไว้ให้ก่อน นี่นะคะกล่องละ50 บาทเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่จ้า ขนมไข่หงส์กล่องละ50 บาทนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากสั่งไปทำบุญสั่งไปแจกอย่างเงี้ยก็สั่งล่วงหน้าได้นะคะเพราะว่าถ้ารับหลายๆกล่องมากกว่า1กล่องอย่างเงี้ยกลัวว่าขนมหน้าร้านแล้วแบบมีไม่พอนะคะสั่งล่วงหน้ามาได้เดี๋ยวพรจัดเตรียมไว้ให้ เปียกไหมเปียกไหม
ถ้าตกตู้เลย
ตรงเนี้ยสู้มาแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วจากนั้นก็ลงแบบพอ กินอะไรดีคะ วันนี้สุกวันนี้ก็รอก่อนพี่ ขอบคุณค่ะ ถุงกระดาษหมดอ่ะ พี่กินอะไรดีคะ
ต้องไปตู้เย็น
ยังเลยค่ะพี่เพิ่งเปิดเตาเท่าไหร่จ๊ะ20จ้ะ น่ากินไหม ขนมอีตุย พี่กินอะไรคะ
โลไข่เต่า20 2 ถุง
แยกถุงไหม
แยกค่ะ แล้วก็ขนม20 ไม่ต้องแยกถุงมือหรอก ใส่รวมกันได้เลย
อันนี้60ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วของใครคะ
3 ลูก10 บาทค่ะพี่
อันนี้ 10 บาท
วันนี้กล้วยงอมนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรชอบ
ได้
เอาไข่หงส์
ได้ค่ะ30ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้คือเลือกลูกเล็กๆมาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกลูกใหญ่ๆมาให้ดูเดี๋ยวเกิดพี่ๆมาหน้าร้านแล้วก็อุ๊ยทำไมมันเล็กจังทำไมไม่ใหญ่เหมือนในคลิปอะไรเงี้ย อันนี้คือเลือกลูกเล็กๆมาให้ดูนะคะ จริงๆที่มันจะเล็กใหญ่อะมันขึ้นอยู่กับการทอดนะคะ บางครั้งใช้ไฟอ่อนบางครั้งใช้ไฟแรงอย่างเงี้ยก็แล้วแต่พรทอดนะคะ แล้วแต่การคุมไฟนะ แต่ความจริงอะขนาดไข่หงส์ที่ร้านอะปกติจะอยู่ที่ขนาดประมาณเท่านี้แหละ ราคา3ลูก10 บาท มันทอดน่ากินไหม <chuckles> เพิ่งทอดเสร็จร้อนๆเลย น่ากินมาก ดูสิ ใครอยู่ทีมไหน ทีมแบบว่าชอบแป้งติดเยอะๆ ชอบงาเยอะๆอย่างเงี้ย หรือว่าจะชอบแบบแป้งบาง เดี๋ยวหาให้ดู นี่ ชิ้นนี้เหมือนแป้งจะบางหน่อย ใครชอบทีมไหนชอบแป้งหนาหรือแป้งบาง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกัน พอจะมีเวลาว่างสักนิดสักหน่อยแล้วตะกี้ทอดขนมอีตุยแล้วมันมีเศษ เราก็เลยจะเอามากินเองนะจ๊ะ ทั้งหมด2ลูกแบบนี้เลย ที่ไหนเรียกขนมอันนี้ว่าอะไร ที่ศรีประจันสุพรรณบุรีเรียกอันนี้ว่าขนมอีตุย ข้างหน้าจะมีงา ข้างหลังไม่มีงาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วลูกก็จะเป็นแบบว่าแบนๆ แป้งจะกรอบๆ ข้างในเป็นไส้ถั่วร้อนมาก เพิ่งจะทอดเสร็จ ข้างในเป็นไส้ถั่วนะจ๊ะ จริงๆอะที่ร้านเคยมีไส้เผือกด้วย แต่ว่าช่วงนี้เผือกแพงก็เลยหยุดทำไส้เผือกไป ก็จะเป็นไส้หวานแบบนี้ เห็นปะ ข้างในจะเป็นไส้หวาน ไส้ถั่ว ไส้ถั่วกวน คล้ายๆเม็ดขนุน ดูสิ น่ากินมาก มันจะมีความหอมงา เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ อันเนี้ย เป็นแป้งข้าวเหนียวที่มันไม่ได้เหนียวมาก ร้านพรจะเป็นแป้งแบบว่านิ่มๆ ร้านพรจะเป็นแป้งนิ่มนะ ถ้าทอดเสร็จใหม่ๆมันจะกรอบ แต่พอขนมเย็นตัวลงก็คือจะนุ่มนิ่ม ผู้ใหญ่กินได้ เด็กกินได้ ไม่แข็ง ไม่เหนียวกระด้าง ไม่ อร่อยมาก หอมๆ ร้อน อร่อยมาก อร่อยมาก ไส้หวานๆกำลังดีไม่ได้หวานเจี๊ยบไม่ได้หวานจนเลี่ยนอะ ถ้ากินสัก3-4ลูกหรือ5ลูก6ลูกเงี้ยสบายกินได้เพราะว่า มันไม่ได้รู้สึกเลี่ยนไม่ได้รู้สึกว่า โอ้โหหวานเจี๊ยบจนกินต่อไม่ไหวขนาดนั้นนะมันก็จะหวานๆฉ่ำๆแล้วแป้งมันจะมีความแบบว่านุ่มนิ่มหนึบๆนิดนึง หอมด้วยอร่อยอ่ะ ลูกค้าโทรมา กินต่อ แป้งไม่ได้เหนียวนะ แป้งขนมไม่ได้เหนียวนะคะพรแค่ฉีกให้ดูช้าๆจะได้รู้ว่ามันแบบมีความยืดมีความนุ่มหนึบอยู่ ไส้เต็มๆแบบนี้เลย ที่ร้านขายอยู่ราคา3ลูก10 บาทนะคะ ถ้ากินตอนร้อนๆมันจะอร่อยมาก ตอนนี้คนเริ่มเงียบแล้วนะคะประมาณ10 โมง พรแอบหยิบมันมากินอีก1ชิ้นแล้ว <laughs> เราไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะคะเพิ่งกินอีตุ๋ยไป2ลูกแล้วก็มัน1ชิ้นนี่แหละเดี๋ยวขอตัวไปนั่งขายของก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พรกับพี่พัดด้วยวันนี้ไปก่อนแหละบ๊ายบาย